จะมี SmartPhone ไหนที่ลื่นไหลเร็วแรงไม่มีสะดุดได้เท่า POCO X6 Series และ POCO M6 Pro คลิปนี้นะคะเราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันให้แบบจุกๆถึง 3 รุ่นเลยนะคะซึ่งที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้นะคะก็จะมีทั้ง POCO X6 Series นะคะแล้วก็ POCO M6 Pro นั่นเองเรียกได้ว่าทั้ง 2 รุ่นหรือว่า 3 เครื่องนี้นะคะความเร็วความแรงเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆค่ะซึ่งถ้าใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะคะอยากได้ SmartPhone ที่ลื่นไหลแล้วก็คุ้มค่าราคาน่ารักเนี่ยก็อย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม mxphone ไว้ก่อนที่จะไปดูกันด้วยค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ POCO X6 Series กันก่อนเลยค่ะรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งออกมาเป็น 2 โมเดลนะคะนั่นก็คือรุ่นพื้นฐานอย่าง POCO X6 แล้วก็รุ่น Pro นะคะ POCO X6 Pro 5G นั่นเองเดี๋ยวฟิวจะขอเริ่มตัวที่ X6 Pro 5G ก่อนเลยเนาะสำหรับตัวนี้นะคะการสัมผัสของเขาเนี่ยถือว่าสีดำแบบนี้มันดูมีความพรีเมียมอยู่นะแต่ว่าเวลาที่เราสัมผัสไปนะคะมันอาจจะเกิดรอยนิ้วมือง่ายบ้างนะคะแล้วก็เวลาที่ตัวเครื่องเนี่ยมันมีฝุ่นเกาะเนาะอาจจะมองเห็นชัดก็ต้องอาศัยการเช็ดบ่อยๆนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะมีความเหลี่ยมๆมีความแบนนะแล้วก็ขนาดนี้กำลังพอดีมือเลยส่วนเรื่องของกล้องนะคะก็แน่นอนว่าใหญ่มานะคะแต่ก็ยังไม่ได้ใหญ่เกินครึ่งนะคะแต่ก็มองเห็นเลนส์กล้องชัดเจนนั่นเองค่ะถัดมานะคะที่ตัวรุ่นธรรมดาอย่างตัว X6 ตัวนี้กันบ้างนะคะชอบมากตัวนี้เนี่ยคือเขามีความพรีเมียมด้วยความที่ว่าพอมันเป็นสีขาวใช่ไหมแล้วมันเป็นลายหินอ่อนแบบเงาๆแบบนี้ก็ถือว่ามันมีความเข้ากันแล้วก็รู้สึกว่าถือแล้วมันหรูหรานะคะเหมาะกับสาวๆแน่นอนตัวกล้องนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะก็ยังคงมีโมดูลกล้องที่มีขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ตัวขอบเครื่องเนี่ยก็จะมีความเหลี่ยมนะคะความแบนไม่ต่างกับตัวรุ่น Pro สักเท่าไหร่ค่ะทีนี้นะคะใครที่ซื้อตัว X6 Series ไปนะคะตัวกล่องเขาเนี่ยมันจะมีตัวกล่องที่เป็นสีดำเนาะแล้วก็ตัวหนังสือสีเหลืองพร้อมกับอุปกรณ์ในกล่องนะคะเขายังแถมเคสมาให้ด้วยต้องบอกก่อนเลยว่าทั้ง2รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีสเปคเนี่ยที่แตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างแรกที่เขาเนี่ยเหมือนกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไล่ลำดับไปตามความแตกต่างค่ะ อย่างแรกเลยที่เขาเหมือนกันก็คือเรื่องของสเปคหน้าจอทั้ง2รุ่นนี้นะคะมีสเปคหน้าจอที่เหมือนกันเลยค่ะนั่นก็คือหน้าจอของเขาเนี่ยจะเป็นจอแสดงผลแบบ Crystal Red 4 120 Hz AMOLED พร้อมขนาดหน้าจอนะคะที่ใหญ่จุใจถึง 6.67 นิ้วเลยอย่างแรกเลยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญแน่นอนก็คือเรื่องของหน้าจอเพราะว่าแน่นอนว่าเวลาที่เราซื้อโทรศัพท์มือถือสักเครื่องเนาะเราก็จะต้องดูไปในเรื่องของหน้าจอเป็นหลักค่ะตรงนี้ตอนแรกฟิลก็รู้สึกว่าเอ๊ะหน้าจอเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โฟกัสมากขนาดนั้นแต่ว่าพอลองมาใช้แล้วจริงๆนะคะเรื่องของสีสันเนี่ยเขาถือว่าแม่นยำใช้ได้เลยนะคะสีฟ้าเป็นสีฟ้าสีแดงเป็นสีแดงคือสดมากจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยมีการรองรับมาตรฐานสี DCI P3 ค่ะทำให้ฟิลรู้สึกว่าเวลาที่เราเอาไปลองดูหนังดูซีรีส์นะคะสายรับชมความบันเทิงอย่างเราเนี่ยไม่พลาดแน่นอนที่จะเช็คเรื่องของหน้าจอเนาะเพราะถ้าหน้าจอของเรามันมีความสีเพี้ยนหรือว่ามีความไม่ลื่นไหลอะตรงเนี้ยปัดตกแน่นอนแต่ว่าเจ้าตัว X6 Series ทั้ง2รุ่นนี้นะคะก็คือไม่ได้มีปัญหาเลยสีสันนะคะมีความสดใสไม่มีความเพี้ยนนะคะปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยก็ด้วยความลื่นไหล 120 Hz ถือว่าสบายๆตาเลยค่ะ บวกกับด้วยความที่ว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะคะเขาเป็นหน้าจอแสดงผลแบบ Crystal Red อะตรงนี้ Crystal Red มันมีข้อดียังไงนะคะ Crystal Red จอแบบนี้เนี่ยก็คือว่าเขาสามารถที่จะจัดการเรื่องของความคมชัดให้มันสมดุลกับพลังงานได้นั่นเองค่ะ อธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการใช้พลังงานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกันกับจอ Full HD Plus แต่ว่าเรื่องของความคมชัดเนี่ยจะยังคงใกล้เคียงกับจอแบบ WQHD Plus และสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามหรือว่าไม่ได้ให้ความสำคัญมากเท่าไหร่นะคะนั่นก็คือเรื่องของความสว่างหน้าจอนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยฟิลรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะกับการใช้โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งเนาะอย่าง 2 ตัวนี้เนี่ยเขาให้ peak brightness มานะคะสูงสุดอยู่ที่ 1,800 nit เลยนะ ตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกดีมากๆเวลาที่เราออกไปใช้งานกลางแจ้งนะคะก็คือว่าเราสามารถที่จะมองเห็นรายละเอียดต่างๆของหน้าจอนะคะได้ชัดเจน ไม่ต้องมองไปเอามือบังแดดไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กลางแดดที่มันจ้ามากๆร้อนมากๆ หรือว่าสว่างจนเกินไป อาจจะต้องมีใช้สายตาเนี่ยเพ่งเล็งกันบ้างนะคะแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยก็คงไม่ไปยืนใช้โทรศัพท์นะคะกลางแดดจ้าที่มันแสงแดดร้อนมากๆเนาะคืออากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนนะคะดังนั้นฟิลรู้สึกว่า1,800 nit ตรงนี้เนี่ยมันถือว่าเป็น peak brightness ที่ให้มาสูง แล้วก็เหมาะกับการใช้งานด้านนอกแล้วค่ะ และเรื่องที่2นะคะที่ทั้ง 2 รุ่นนี้เขาเหมือนกันก็คือเรื่องของกล้องหลังนั่นเองค่ะ กล้องหลังรอบนี้ก็ยังคงให้มาที่ 3 ตัวนะคะนั่นก็คือกล้องหลังเนี่ยเขาจะมี OIS มาให้ด้วยนะคะกับความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล และเลนส์ต่อมานะคะเป็นเลนส์ Ultra Wide เนาะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล และสุดท้ายนะคะเลนส์ macro จะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนั่นเอง และกล้องหน้านะคะก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลค่ะ กล้องนะคะสำหรับตัว Pro แล้วก็ตัวพื้นฐานเนี่ยคือสีภาพที่เขาได้เนี่ยมันก็จะมี feel แตกต่างกันไปนะคะเหตุผลตรงนี้เนี่ยก็มาจาก chipset ที่เขาแตกต่างกันเนาะซึ่งใครเนี่ยที่ชอบกล้อง feel ไหนนะคะก็ลองดูได้จากรูปนะคะแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดู ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องขอพูดหน่อยเลยก็คือเรื่องของตัวรุ่น Pro นะคะสิ่งที่เราต้องชมจริงๆ ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพตอนกลางคืนของเขาตัว Pro เนี่ยเขาสามารถเก็บรายละเอียดภาพตอนกลางคืนได้ดีมากๆเลย คืออย่างท้องฟ้าเนี่ยเราจะสามารถเห็นรายละเอียดของก้อนเมฆหรือว่ากลุ่มดาวเล็ก ๆ ได้ คือบางทีเวลาเราถ่ายไฟในที่มืดนะคะถ้ากล้องไม่ดีเนี่ยภาพมันก็จะมีความเป็นเส้นเป็นฟุ้งๆหน่อย แต่อันนี้ก็คือว่าเรื่องของ noise นะคะกับฟุ้งเนี่ยน้อยมากๆเลย แล้วก็ท้องฟ้านะคะก็ยังคงมองเห็นก้อนเมฆอยู่อันนี้ต้องชมจริง ๆ แต่ว่าระหว่างตัวรุ่นพื้นฐานกับตัวรุ่น Pro นะคะเขาก็จะมีความแตกต่างกันไปในเรื่องของโทนเนาะเวลาถ่ายกลางคืน อย่างตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาก็อาจจะติดโทนอุ่นๆ สีส้มๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นตัวรุ่น Pro นะคะก็จะมีสีที่ใกล้เคียงกับความจริงขึ้นมาหน่อย นั่นก็คือจะเป็นโทนแบบฟ้าๆนะคะหรือว่าโทนเย็นนั่นเองค่ะ ส่วนวิดีโอนะคะกล้องหลังเนี่ยเขาจะสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1080p 60 เฟรมนั่นเอง เรื่องที่3นะคะที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรื่องของ Turbo Charge นั่นเองทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีทั้งตัวรุ่นพื้นฐานแล้วก็ตัวรุ่น Pro แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังคงให้ Turbo Charge นะคะมาอยู่ที่ 67 วัตต์เท่ากันทั้ง 2 รุ่นเลย แต่ว่า 2 รุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะคะในเรื่องของความจุแบตเตอรี่ ตัวรุ่นพื้นฐานอย่าง X6 นะคะเขาก็จะให้ความจุแบตเตอรี่เนี่ยมาอยู่ที่ 5,100 มิลลิแอมป์ตัวรุ่น X6 Pro 5G ตัวนี้นะคะเขาก็จะให้น้อยลงมาหน่อยนะคะอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะก็ไม่ได้หนีห่างหรือว่าละทิ้งกันไกลเลยนะคะก็ห่างกันเพียงแค่ 100 มิลลิแอมป์เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะส่งผลให้เราเห็นได้ชัดในเรื่องของการใช้งานเล่นเกมหรือว่าดูความบันเทิง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีในเรื่องของชิปเซ็ตนั่นเองค่ะและสุดท้ายนะคะการใช้งานเรื่องของความปลอดภัยนะคะทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะเขาป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้ในระดับ IP54 ค่ะ แล้วก็เรื่องของการปลดล็อกโทรศัพท์มือถือนะคะเขาก็มี AI Face Unlock และสุดท้ายก็ยังมีสแกนลายนิ้วมือใต้จอมาให้ด้วย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเลือกนะคะในการใช้งานโทรศัพท์ของเราให้มันสะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราดูสิ่งที่เหมือนกันไปแล้วระหว่างรุ่นนะคะต่อมาเนี่ยเราก็จะต้องมาดูสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างรุ่นบ้างนะคะเพื่อการตัดสินใจที่เฉียบคมมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยนะคะอย่างที่ได้บอกไปว่าชิปเซตของเขาทั้ง 2 รุ่นจะแตกต่างกันค่ะ ตัวรุ่นพื้นฐานนะคะเขาจะมีการใช้ชิปเซต Snapdragon 7s Gen 2 ค่ะ ส่วนตัวรุ่น Pro นะคะเขาก็จะใช้ชิปเซต Dimensity 8300 Ultra นั่นเอง เดี๋ยวฟิวจะขอพูดถึงตัวรุ่น Pro กันก่อนนะคะสำหรับชิปเซตเนาะตรงนี้เนี่ยฟิวรู้สึกว่าจุดเด่นของเขานะคะ Dimensity 8300 Ultra ในรอบนี้เนี่ยเขาเด่นมากๆในเรื่องของการใช้งานกล้องแล้วก็การเล่นเกมค่ะอย่างการเล่นเกมเนาะแน่นอนว่าเราจะต้องเล่นเกมที่มันมีการปรับกราฟิกที่มันสูงสุดหรือว่าเอฟเฟกที่มันแบบสุดขีดไปเลยอะตรงนี้ฟิลรู้สึกว่าการใช้ชิปเซตตัวนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเครื่องสามารถประมวลผลภาพได้ลื่นไหล แล้วก็มันไม่มีความกระตุกเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะเขาสามารถจัดการพลังงานได้ดีด้วยในเรื่องของแบตเตอรี่ อย่างเวลาที่ฟิลเล่นเกมนะคะเกมแรกเนี่ยฟิลเล่นไปประมาณ 19 นาทีเนาะตอนแรกเนี่ยแบตเตอรี่นะคะเขาจะอยู่ที่ 60% เนาะและพอผ่านไปประมาณ 19 นาทีแบตเตอรี่ของเราเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 55% ถือว่าเป็นการลดลงไปนะคะที่ไม่มากแต่ว่าก็ไม่น้อยเหมือนกันนะตัวเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการร้อนจีนะคะหรือว่าร้อนจนเล่นต่อไม่ได้นะคะอาจจะมีอุ่นนิดนึงแต่ว่าก็อุ่นแป๊บๆแล้วก็หายอุ่นไปแล้วกราฟิกแบบลื่นๆเลยนะ 59-60 fps เนี่ยภาพถือว่าสวยเลยแล้วก็ไม่มีความกระตุกดังนั้นนะคะฟิลก็เลยรู้สึกว่าการเล่นกราฟิกสูงๆเอฟเฟกต์สูงๆเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความลื่นไหลเลยนั่นเองค่ะอีกอย่างหนึ่งถ้าใครกังวลนะคะเวลาที่เราเปิดกราฟิกสูงขนาดนี้เนี่ยเขาจะกินพลังงานหรือเปล่านะคะหายห่วงได้อีกระดับหนึ่งเพราะว่าเขานะคะก็ยังมาพร้อมกับ Hyper OS ใหม่ด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าจอการใช้งานนะคะที่ดูสะอาดตามากยิ่งขึ้นหรือว่าจะเป็นการแต่งหน้าจอล็อกที่หลากหลายมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็ทำให้เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะคะที่มี Hyper OS ใหม่ตัวนี้เนี่ยมาช่วยในเรื่องของความเร็วแล้วก็การกินทรัพยากรที่น้อยกว่าแล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่กว่านั่นเองค่ะ สรุปจบชิปเซตตัว Pro แบบไม่อวยเลยนะคะก็ถือว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยยกนิ้วให้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องของกล้องเนี่ยสามารถประมวลผลภาพออกมาได้ดีมากๆเลยอย่างตอนถ่ายตอนกลางคืนเนาะที่หลายๆคนได้เห็นภาพกันไปก่อนช่วงหน้านี้แล้วนะคะซึ่งตรงนี้แหละถือว่าใครที่มีงบเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะตัว Pro ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วแล้วก็แรงฟิลฟันธงค่ะ มาต่อกันที่ตัวรุ่นพื้นฐานหรือว่าตัว X6 กันบ้างนะคะตัวนี้เนี่ยเขาให้ชิปเซตมานะคะเป็น Snapdragon 7S Gen 2 นั่นเอง คือ SmartPhone ในระดับราคากลางๆ หรือว่าระดับต้นๆแบบนี้เนี่ยแต่ได้ชิปเซต Snapdragon มาช่วยอะทุกคน ตรงนี้นะคะฟิลก็เลยรู้สึกว่าเขาจะไปเด่นในเรื่องของการแสดงผลแล้วก็การใช้งานกล้องเสียมากกว่านะคะซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องของการเล่นเกม ถ้าถามว่าทำได้ดีไหมในเรื่องของการเล่นเกมนะคะก็ตอบเลยว่าทำได้ดี แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ระดับโปรมากเท่าตัวรุ่น Pro อย่างชิปเซตตัวนั้นเนาะแต่ว่าถ้าถามว่าประทับใจอะไรในชิปเซตนี้นะคะแน่นอนว่าเรื่องของกล้องเนี่ยเขาสามารถประมวลผลนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพตอนกลางคืนภาพตอนกลางวันนะคะคือทำได้ดีจริงๆสมกับการเป็นชิปเซต Snapdragon จริงๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของการแสดงผลนะคะอย่างเวลาเล่นเกมนะคะอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เนาะหลังจากที่ลอง test มานะคะฟิลเนี่ยเล่นเกมเริ่มต้นนะคะแบตเตอรี่ของฟิลจะอยู่ที่ 90% พอเวลาผ่านไปนะคะประมาณ 11 นาทีนะคะแบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปนะคะเหลืออยู่ที่ 86% ก็ถือว่าลดลงไปนะคะมากกว่าตัวรุ่น Pro นิดนึงเนาะแต่ว่า frame rate ของเขาเนี่ยก็ยังคงนิ่งๆอยู่นะแล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามีมากกว่าตัว Pro แบบที่เรารู้สึกได้ แต่พอทิ้งไว้สักพักนะคะก็หายร้อนแล้วก็กลับมาเล่นต่อได้แบบสบายๆเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะก็เป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนั่นเองเนาะระหว่างตัวรุ่นพื้นฐานกับตัวรุ่น Pro นะคะเขาสามารถที่จะรองรับ 5G ได้ทั้ง 2 รุ่นเลย แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันนะคะในเรื่องของการเชื่อมต่อก็จะเป็นเรื่องของบลูทูธนั่นเอง อย่างตัวรุ่นธรรมดา X6 นะคะเขาก็จะรองรับบลูทูธ 5.2 แต่ว่าตัวรุ่น Pro เนี่ยก็จะขยับมาหน่อยนะคะเป็นการรองรับบลูทูธอยู่ที่ 5.4 นั่นเองค่ะ ก็ถือว่ามีความแตกต่างกันนะคะอย่างเห็นได้ชัดเนาะในเรื่องของชิปเซตในเรื่องของการเล่นเกมการใช้งานต่างๆนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถามว่ารุ่นไหนทำได้ดีกว่ากันต้องตอบเลยว่าแยกได้ยากมากๆ เพราะว่าแต่ละรุ่นนะคะเขาก็จะมีความเด่นหรือว่าจุดเด่นข้อดีที่แตกต่างกันไปเนาะอย่างตัวรุ่น Pro เนี่ยฟิลรู้สึกว่าชอบมากกว่าในเรื่องของการเล่นเกม อย่างตัวรุ่นพื้นฐานเนี่ยฟิลก็จะเน้นไปในเรื่องของการแสดงผลกับเรื่องของการใช้งานกล้องเสียมากกว่านั่นเองค่ะ ใครที่ใช้งานแบบไหนนะคะก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะระหว่าง 2 รุ่นนี้ในเรื่องของชิปเซตนั่นเองค่ะ สุดท้ายค่ะมาถึงรุ่น POCO M6 Pro นะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวจี๊ดเลยของ POCO นะคะใครได้ไปจะต้องคุ้มค่าราคาน่ารักสเปคเร็วแรงโดนใจแน่นอนนะคะอันนี้เนี่ยมาพร้อมกับสีที่มันจะออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะคะหรือว่าม่วงๆหน่อยคือเล่นกับแสงอะถ้าสมมติว่าเรามองมุมนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นมุมสีม่วงๆเนาะแต่ถ้ามองมุมตรงแบบนี้เขาก็จะมีความสีน้ำเงินน้ำเงินเทาๆหน่อย ก็ถือว่ามีการเล่นสีนะคะที่น่าสนใจเลยแล้วก็เลนส์กล้องตัวนี้นะคะจะไม่มีฐานรองกล้องเหมือนตัว X6 นะเลนส์กล้องก็จะมีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับแฟลชนั่นเอง ตัวขอบเครื่องนะคะก็ไม่ได้ต่างกันเลยกับตัว X6 นะคะก็จะมีความแบนแล้วก็ความเหลี่ยมเช่นเดียวกันสำหรับน้ำหนักก็กำลังพอดีมือเหมือนกันค่ะเขาก็จะมีกล่องที่เป็นลักษณะสีเหลืองเนาะก็จะมีเคสแถมมาให้เช่นเดียวกันในกล่องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสเปคเขาเนี่ยจะโดนใจขนาดไหน ค่ะ อย่างแรกเรามาดูที่เรื่องของหน้าจอกันก่อนเลย หน้าจอตัวนี้เนี่ยใหญ่แล้วก็เต็มตาพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาให้ขนาดหน้าจอนะคะมาเท่ากับตัว X6 Series เลยนะคะนั่นก็คือ 6.67 นิ้ว แล้วก็ยังเป็นหน้าจอนะคะแบบ Flow AMOLED นั่นเอง แล้วก็อัตรา refresh rate ก็ให้มาสูงถึง 120 Hz คือตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องที่สเปคหน้าจอไม่ได้เท่ากับตัว X6 Series สักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสเปคหน้าจอคือไม่ได้หนีห่างกันสักเท่าไหร่เลยนะคะคือเทียบเท่าทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยตัวรุ่นไหนก็ถือว่าซื้อไปแล้วก็คุ้มค่าแน่นอนในเรื่องของการใช้งานหน้าจอเนาะทีนี้นะคะมาต่อกันที่เรื่องของการใช้งานหน้าจอกันแบบหลักๆ เลยนะอย่างแรกเลยคือตัวนี้เนี่ยเขาเป็นหน้าจอนะคะพิเศษนะคะก็คือว่าเขานะคะจะมีระบบสัมผัสความละเอียดสูงพิเศษ 16 เท่าค่ะให้สำหรับโหมดเกมเทอร์โบนั่นเองคือพูดง่ายๆนะคะว่าหน้าจอของเขาเนี่ยจะตอบสนองต่อนิ้วมือของเราได้เร็วมากยิ่งขึ้นใครที่เป็นสายเกมนะคะPUBG เนี่ยก็เรียกได้ว่าเอาตัวนี้เนี่ยไปยิงเล่นเกมกันแบบรัวๆเพลินๆเลยค่ะต่อมานะคะเป็นเรื่องของกล้องค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็ให้กล้องหลังมา 3 ตัวเหมือนตัว X6 Series เลยนะคะแต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้นะคะกล้องหลักก็ยังคงให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็จะให้มาอยู่ที่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ซึ่งภาพที่เราได้นะคะก็บอกเลยว่ากล้องในรอบนี้เนี่ยเป็นรุ่นแรกใน POCO M Series เลยนะที่เขาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี OIS นะคะโดยที่กล้องเนี่ยก็ยังคงให้ความละเอียดสูงมาด้วย คือการถ่ายวิดีโอกับภาพนะคะแน่นอนว่าพอมี OIS เนี่ยมันก็สามารถที่จะลดการกันสั่นของกล้องเนี่ยได้ดีมากกว่าเดิมนะคะทำให้ภาพของเราเนี่ยมันก็จะมีความคมชัดนะคะแต่อาจจะมีความวืดของภาพไปบ้างนะคะในตอนที่เราเนี่ยมีการถ่ายแสงน้อยนะคะสำหรับวิดีโอ แต่ว่าเรื่องของภาพเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยค่ะ ไม่ว่าจะถ่ายกลางแจ้งนะคะความสว่างมากความสว่างน้อยเนี่ยก็มีความคมชัดในระดับ 64 ล้านพิกเซลที่กำลังพอดีเลย หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขามีลูกเล่นฟิลเตอร์ฟิล์มมาให้ด้วยอ่ะอันนี้ชอบมากเลยสำหรับสาวๆอย่างเรานะคะเทรนด์การถ่ายรูปกล้องฟิล์มเนี่ยกำลังมาแรงเลยช่วงนี้ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องมีกล้องฟิล์มนะคะก็สามารถที่จะเนรมิตภาพนะคะจากโทรศัพท์ได้เลยนั่นเอง จะมีฟิลเตอร์ฟิล์มมาให้เลือกมากถึง 12 ฟิลเตอร์เลย และเขานะคะก็ยังมีการแถมเฟรมกรอบฟิล์มนะคะมาให้มากถึง 8 เฟรมเลย เป็นไงสำหรับใครนะคะที่เป็นสายคอนเทนต์ชอบถ่ายรูปนะคะบอกเลยว่ามีกล้องของ POCO M6 Pro ตัวนี้นะคะเครื่องเดียวเนี่ยเอาอยู่ทั้งสายคอนเทนต์วิดีโอภาพนะคะหรือว่าจะเป็นสายคอนเทนต์ความบันเทิงก็ครบจบค่ะ และต่อมานะคะเป็นเรื่องของชิปเซตตัวนี้เนี่ยเขาให้ชิปเซตนะคะมาเป็น Helio G99 Ultra นั่นเอง พร้อมโปรเซสเซอร์ขนาด 6 นาโนเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขาเนี่ยมีการพัฒนานะคะเทคโนโลยีมาเยอะมากพร้อมกับชิปเซตตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งานกล้องนะคะหรือว่าการใช้งานโหมดเกมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าก้าวกระโดดไปไกลเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะอย่างเรื่องของการเล่นเกมนะคะฟิลใช้เวลาเล่นไปประมาณ 13 นาที แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไปไม่เยอะเลยค่ะ จะอยู่ที่ ราวๆประมาณ 5%เนาะตัวนี้เนี่ยมันยังคงสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆ หรือว่าไหลๆแบบไม่กระตุกเลย แล้วก็อีกอย่างเรื่องของความร้อนอันนี้ต้องชมเลยว่าเรื่องของการจัดการพลังงานความร้อนของเขาเนี่ยเครื่องเนี่ยมันไม่ได้มีอาการร้อนจนแบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันร้อนแล้วเราต้องพอแล้วหรือว่าพักการเล่นเกมไป ตัวนี้เนี่ยถือว่าเอาไปเล่นเกมได้ยาวๆก็เหมาะค่ะ หรือว่าจะเอาดูหนังดูซีรีส์นะคะก็ลื่นไหลด้วยอัตรา refresh rate 120 Hz นั่นเองค่ะ อย่างแบตเตอรี่นะคะเขาก็ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะแล้วก็มี Turbo Charge 67 วัตต์เหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่าแบตเตอรี่แล้วก็เรื่องของการชาร์จเนี่ยเทียบเท่าได้กับตัว X6 เลยก็ว่าได้นะคะส่วนเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆนะคะหรือว่าความปลอดภัยเจ้าตัว M6 Pro ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยจะรองรับสูงสุดอยู่ที่ 4G ค่ะ แล้วก็รองรับนะคะ Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth 5.2 นั่นเอง ส่วนเรื่องของความปลอดภัยนะคะเช่นเดียวกันกับตัว X6 Series เลยนะคะสามารถที่จะป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นได้นะคะในระดับ IP54 หรือว่าจะเป็น AI Face Unlock นะคะแล้วก็สแกนลายนิ้วมือใต้จอนะคะตัวนี้ก็ถือว่ามีความปลอดภัยนะคะแล้วก็สะดวกง่ายต่อการใช้งานนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าทั้ง 3 รุ่นนี้ที่ฟิวพูดไปนะคะกินกันไม่ลงจริงๆไม่ว่าจะเป็นสเปคนะคะหรือว่าราคาสรุปแล้วนะคะตามความรู้สึกส่วนตัวเลยนะอันนี้อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนเนาะมาเริ่มที่ X6 Series กันก่อนเลยเนาะเริ่มที่ตัวรุ่นพื้นฐาน ตัวรุ่นพื้นฐานนี้นะคะสำหรับคนที่อาจจะมีงบประมาณจำกัดนะคะก็คือว่าราคาของเขานะคะมันยังคงมาในโหมดของความน่ารักเอื้อมถึง แต่ว่าสเปคเนี่ยมันไม่ได้ลดลงไปตามราคาเลยนะใครที่อาจจะเป็นสายที่ชอบการดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะคะหรือว่าใช้งานกล้องเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยจริงๆ X6 ตัวรุ่นพื้นฐานเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ครบทุกสเปคแล้วนะแต่ว่าถ้าใครที่อาจจะมีงบประมาณขยับขึ้นมาหน่อยนะคะฟิลก็รู้สึกว่าตัว X6 Pro 5G ตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมครบดูหนังครบ หรือว่าถ่ายรูปครบนะคะใครที่มีงบก็อาจจะขยับมาตัวรุ่น Pro ก็ได้ ย้อนกลับมาที่ M6 Pro นะคะตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสเปคที่ใกล้เคียงกันกับ X6 มากที่สุดนะคะแต่ว่าจะแตกต่างกันในเรื่องของชิปเซ็ตนั่นเองตัว M6 Pro นะคะก็จะเด่นกว่า X6 ในเรื่องของชิปเซ็ตที่เอามาเล่นเกมแล้วก็เหมาะกว่านั่นเองทีนี้นะคะใครที่ชอบการใช้งานแบบไหนตัวเองอาจจะชอบใช้งานกล้องนะคะหรือว่าอาจจะชอบเล่นเกมนะคะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอาจจะดูคลิปนี้จบแล้วก็ตัดสินใจได้ยากนะคะเพราะว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยสเปคเขาถือว่ากินกันไม่ลงเลยจริงๆค่ะและสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะคะแล้วก็ถามเราได้เนาะที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ